สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมแล้วก็มาร่วมบุญกุศลด้วยกันนะผมก็ครั้งนี้ผมก็มาทำโรงทานกับ คุณแม่ๆแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านที่อยู่โรงเจนะผมก็มาทำอาหารเจนะครับผมเป็นทำโรงทานก็คือทำผัดหมี่เป็ดเจไปถวาย115 กล่อง แล้วก็น้ำยาขนมจีนน้ำยาเห็ดผสมขนุนนะผมอร่อยมากติดตามสูตรได้วิธีทำอร่อยนะ
ครับผมเราจะไปทำโรงทานกันนะผมนี้เรามาสุรินทร์กัน
หม้อเบอร์ 50 นะผมแล้วก็
จังหวัดสุรินทร์กันนะผมมาจากศรีสะเกษนะผมเราก็
ขนมจีนเนี่ย 50โลนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถีตู้ที่เราไปกันนะผมทั้งขบวนนะครับผมทั้งหมดมี
มาทำโรงทานขนมจ น นะผมแล้วก็ผัดหมี่
3 คัน
เห็นไหมรถกระบะแล้วก็รถตู้
นะครับผมก็ จาก
ผม
ราศีสไลด์จากศรีสะเกษจากอุทุมพรไปสุรินทร์นะครับผมก็
รถกระบะสองคันนะผมแล้วก็รถตู้ ไหมร่วมบุญด้วยกันนะครับวันนี้มาบุญด้วยกัน
เราจะไปที่
ก็จะมี
สำนักสงฆ์ป่า
ผัดหมี่ประมาณ 115 กล่อง
โคกตามี
แล้วก็ขนมจีน
นะผมอันนี้งานจัดตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะผมเป็น
น้ำยาหม้อเบอร์ 50 แล้วก็ขนมจีน 50 โลนะครับ
เขาเรียกว่าเนื่องด้วยว่าเป็นพิธีการเฉลิมัฉลองศาลากลางเปียนนะผม
เดี๋ยวมาร่วมบุญด้วยกันนะคร บ
เรืองสิริวัลนะครับผมณ สำนักสงฆ์ป่าโคกตามี แล้วก็บ้านไปวงนะผมตำบล ตระแสงนะผมอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็เป็นการงานเฉลิมฉลองแล้วก็มีโรงทานเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร200 กว่ากระสอบแล้วก็เป็นโต๊ะจีนแล้วก็ขนมนมเนย
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
คืออาหารครบทุกอย่างเลยนะผมก็คือหมดทุกอย่างหมดเลย
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
ขนาดมีโต๊ะจีนทุกอย่างก็หมดเพราะว่าเราแจกแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็โต๊ะจีนก็ส่วนโต๊ะจีนก็กินกันไปนะครับผมแล้วก็จะมีการบุฟเฟ่อาหารการกินชาวบ้านก็น่ารักทุกท่านนะผมเขาก็จะพูดภาษาเขมรนะครับผมภาษาสวยภาษาเขมรจริงๆผมก็มีเชื้อเหมือนกันนะเมื่อก่อนพูดได้เดี๋ยวนี้พูดไม่ได้อันนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้าเขาทำนาปังนาปีด้วยนะครับผม สวยนะครับผมก็ มีความสวยงามอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศไปนะผมเป็นเขาเรียกว่าพระทั้งหมดพระที่ประจำ อยู่ในนั้นนะผม9รูปนะผมพระที่อยู่ในนั้นนะครับผมได้ปฏิบัติบำเพ็ญ9รูปแล้วก็มี อุบาสกอุบาสิกาอะไรอย่างเงี้ยผมมีการบวชถือศีลปฏิบัติธรรมที่นั่นนะครับผมแต่ไม่ใช่วัดป่านะผมไม่ใช่แบบทางวัดป่าไม่ใช่แนววัดป่าเนาะประมาณนี้ต้อง คนละนิกายกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลืมไปว่านิกายอะไรผมก็ลืมเนี่ยแต่ผมจะพาไปดูข้างในกัน ระหว่างที่ให้ไปดูข้างในก่อนตอนนี้ยังไม่มี ผู้คนมากมายยังไม่มี เพราะว่ามาแต่เช้ามาเตรียมอาหารนะครับผมก็อยากจะเอาบุญกุศลตรงนี้ นะผม พี่ๆน้องๆทุกท่านที่มาดูคลิปผมเนี่ยเสมือนกับว่าเป็น guideline เพื่ออยากจะมานะผมมาทำบุญมากราบไหว้คือเราไปวัดที่แบบร่ำรวยเยอะแล้วเราไปวัดที่วัดหลวงเงี้ยเราไปวัดที่แบบเจริญรุ่งเรืองแล้วนะผมเวลาเราไปทำบุญสร้างกุศลเนี่ย สิ่งของอย่างสมมติว่าเราจะบริจาคพัดลมอย่างเงี้ย พัดลมเขาก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่ามันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเรามาบริจาคตามวัดวาแต่ตามสำนักสงฆ์หรือว่าตามวัดที่กำลังบุกเบิกใหม่เป็นรุ่นบุกเบิกที่ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยเมื่อไม่มีอะไรเลยบุญกุศลจะเกิดมหาศาลเนื่องจากว่าเราบริจาคพัดลม ท่านก็ได้ใช้พัดลม เราบริจาคสิ่งของอะไร จานชามหม้อไห เราก็ได้ ท่านก็จะได้ใช้สิ่งนั้น เพราะว่ามันเป็นช่วงที่บุกเบิกนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะได้ใช้อย่างครบสมบูรณ์ จึงอยากให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยที่ อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับผมให้พยายามไปวัดที่มันกันดารกันดาร นะผมคือเราให้สิ่งของอะไรกับผู้คนที่ต้องการ มันจะมีพลังมากกว่า มันจะมีสิ่งที่ดีเหมือนเสมือนกับว่าเราหิวข้าว เราอดข้าวมานาน แต่ว่า มีคนเอาข้าวมาให้เรากินเนี่ยเราจะดีใจกับเขามาก แล้วเราจะขอบคุณกับเขามาก แล้วเราจะระลึกถึงคนที่ให้เราตลอดตลอดนะ เราจะระลึกถึงนะครับผม แต่สำหรับ ถ้าท่านใดที่เขามีอยู่มีกินแล้ว เราซื้อไปให้เขาเนี่ย เขาก็แทบจะไม่เอา ไม่ได้เห็นคุณค่า บางทีก็แทบจะไร้ค่าเลยด้วยซ้ำ อันนี้แบบพูดให้มองเห็นภาพนะ ไม่ได้ว่า ว่าอันนั้นดีไม่ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี ไม่ได้ยึดติดในส่วนตรงนั้น แต่ว่าเราแค่มาเปรียบเทียบให้ดูให้เห็นภาพเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านกำลังใส่บาตรนะครับผม ผมก็อาจจะถ่ายทำไป แล้วก็อาจจะพูดไป แล้วอาจจะมีแบบช่วง พักวางบ้าง นะครับผม อันนี้คุณแม่นะครับผมก็เป็นแม่ๆญาติธรรมนี่แหละครับผมก็นับถือนะครับผมก็ มาร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารเจในการครั้งนี้ก็ การที่ดูคลิปขึ้นมาก็เสมือนกับว่าได้เป็น guideline นะครับผมแล้วก็ เหมือนกับว่าเรา ได้ไปอยู่ในจุดๆนั้น แล้วผมก็อยากจะส่งเสริมให้ทุกท่านที่ดูคลิปผมเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำคลิปตาม เนื่องด้วยว่าอะไรเนื่องด้วยว่ามันเป็นไดอารี่ของเรา เมื่อเวลาเราได้ผ่านเวลาผ่านไปอ่ะเราไม่ได้อายุยืนยาวไปตลอดนะครับผม อาจจะลูกหลานได้ดูหรือว่าเราผ่านไปประมาณสักตอนนี้เราปัจจุบันเราอายุ30แล้วอนาคตเราอยู่อายุ50-60เรามาดูอ่ะมันจะเกิดความปิตินะอย่างผมเนี่ยผ่านไปสัก6 เดือนผมมาดูคลิปของผม
น้องไทม์
มันมีความพัฒนาไปขึ้นได้เยอะเลยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาโซ่ตัดอย่าง
เมื่อกี้ก็หลานน้อย <chuckles> หลานน้อยใส่บาตรมากับ คุณยายคุณย่านะครับผมประมาณนี้พาหลานน้อยมาด้วย ก็อันทั้งหมดนี้ก็คือญาติธรรมทั้งหมดเลย <chuckles> นะครับผมประมาณนี้ก็ เป็นภาพไดอารี่นะครับผมแล้วก็ ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้มันมาเช้ายังไม่ค่อยมีคนมา เดี๋ยวช่วงสักพักหนึ่งคนจะเยอะมาก เยอะจนแบบว่าล้นออกมาทางศาลาเลยอะนะผมแต่ผมมีความประทับใจตรงที่แบบว่า จิตอาสานะผมทางสโมสร ทางสโมสรไลออนของสุรินทร์เนี่ย มีความที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มีทีมงานของเขาเยอะมากที่มาคอยช่วยเหลือเป็นนะประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่าเก๋งผมถามอาวุโส ผมถามว่านี่คืออะไรศาลเจ้าไหมไม่ใช่เก๋ง ถามว่าสุสานไหมก็ไม่ใช่สุสานอีกแต่เขาบอกว่าเก๋ง ถ้าท่านไหนรู้บ้างก็มาตอบบ้างนะผมว่าความหมายที่แท้จริงมันคืออะไร ถามท่านอยู่แต่ว่าก็ยังงงอันนี้กำลังใส่ข้าวกำลังใส่บาตรนะผมเนี่ยเห็นไหมทีมงานของไลออน นะผมฟุตบอลไลออนเปล่าไม่รู้นะประมาณนี้ก็ทีมงานเยอะแล้วก็จิตอาสาที่วัดเยอะมากนะผมก็ร่วมด้วยช่วยกันดูแลดีมากพัดลมเย็นสบายนู่นนี่นั่นดีอันนี้เข้ามาให้ดูบรรยากาศข้างในผลไม้แบบอลังการของกินแบบอลังการงานสร้างมากดูสิเยอะมากๆนะครับผมต้องบอกว่าอนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะมาต่างทิศต่างแดนต่างไกลก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สมหวังทุกประการนะครับผมเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกทางธรรมนะครับผมประมาณนี้ ก็พระ ทั้งหมด9รูปนะครับผมก็ของกินมากมายเลยลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผม เห็นแล้วแบบสุดยอดมากเลยครับผมสาธุสาธุสาธุเป็นการเฉลิมฉลอง ศาลาอันนี้ให้ดูแบบจิ๊บๆนะครับผมให้ดูจิ๊บๆเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้แล้วแบบ ล้นออกไปข้างนอกครับผมคือต้องแบบ นั่งข้างนอกกันนะครับผมประมาณนี้ ก็อาวุโสมาเป็นเจ้าภาพด้วยนะผมมาเป็นแม่งานด้วยมาเป็นเจ้าภาพด้วย นะครับผม เราก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มีข้าวต้มมีอะไรแบบ น่ารักครับผมคือเป็นอะไรที่น่ารักที่เราได้เห็นวัฒนธรรมแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเราได้เห็น การศรัทธาของพระพุทธศาสนานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เราอยู่สู่รากฐานต้นกำเนิดเดิมนะครับผมสู่เขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมมันแตกต่างกันไปตามจริตแต่ละท่านนะผมแต่ว่าสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราทำไปเลยครับผมประมาณนี้นี่คือโต๊ะจีน นะครับผม ให้ดูบรรยากาศโต๊ะจีน เนี่ยอันนี้ก็คือล้นออกมาข้างนอกผมข้างนอกนี่คือตั้งเก้าอี้หมดเลยนะแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายเนื่องจากว่าผมต้องไปเตรียมอาหารโรงทานแล้วมันจะชุลหุกนะครับผมนี่ นี่นะครับผมนี่ก็คือผมทำโรงทานเห็นไหมเต็มเลยมีของหวานมีก็มีข้างๆนี่ที่ผมทำมีอะไรหมอนก็มาทำโรงทานนะครับผมก็หลายๆท่านมาทำนะไม่ใช่ผมนะผมก็มาร่วมกับทำอย่างที่บอกไปผัดหมี่กับขนมจีนนะครับผมก็ญาติพี่น้องของเขามีขนมนมเนยโรงทานเดี๋ยวมาอีกโรงทานเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ นะครับผมนี่เขาก็มาเริ่ม คือสวดมนต์ถวายพระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วพระหลวงพ่อให้พรแล้วก็เราจะมาทำการเขาเรียกว่าตั้งโต๊ะจีนผมก็จอบข้าวสารครับผมต้องสาธุกับเจ้าภาพด้วยนะครับผมสาธุกับอาวุโสทุกท่านที่ว่าแจกข้าวสารผมก็ได้ข้าวสารมาทานเหมือนกันก็ถุงหนึ่งก็5 โลนะก็อยู่ได้หลายวันนะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ก็โชคดีก็ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ได้มีส่วนร่วมในการครั้งนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำนาเนาะประมาณนี้เราก็ได้ข้าวไปกินแล้วก็เรารู้สึกดีใจมากๆนะผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นขนมอันนี้คุณพี่เขาขายอยู่ที่ตลาดคนเดินนะตลาดคนเดินสุรินทร์นะครับผมสุรินทร์ผมถามท่านแล้วนะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็เลยเข้าไปเห็นนะผม ประมาณนี้ผมก็ไปถ่ายนี่แหละก็ลืมบอกเขาไปว่าลืมขอนี้อะไรประมาณนี้คือเขาคิดว่าเราจะมาเอากินอ่ะมารอรับประทานแต่เราไม่ได้ทานประมาณนี้ <chuckles> เพราะเราไม่ทานเนื้อสัตว์ครับผมแต่ว่าเราอยากจะแบบว่า เขาแต่งมีความสวยงามมีนู่นมีนั่นมีนี่แล้วก็เป็นโรงทานต้องอนุโมทนาสาธุเนาะประมาณนี้ก็ต่างคนก็มีจิตใจที่ เขาเรียกว่าศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเราเห็นเราก็ชื่นชมนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปว่าผมจะทำการขึ้นเครื่องไปที่ จากอุบลไปกรุงเทพแล้วก็ไปเชียงใหม่ด้วยนะ คือตั๋วเครื่องบินถูกมาก166 บาท300กว่าบาท200กว่าบาทเดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนะครับผมประมาณนี้ว่าเราจะขึ้นเครื่องบินตรงไหนอะไรยังไงมาทำคอนเทนต์กันแล้วก็เพื่อเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็แบ่งปันรอยยิ้มกับพี่น้องทุกท่านฝากติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเจ การท่องเที่ยวสัตว์เลี้ยงการเกษตรนะครับผมแล้วก็คลิปธรรมะฝากไปด้วยนะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอันนี้คือเจ้าภาพทั้งหมดเลยนะครับผมประมาณนี้ โอเคครับผมมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
คือมันติดตัวนี้ครับ ติดสองอันนั้นมันจะดูไม่สวยเลย ถ้ามีสามแถวหน้ายิ่งดีเลยครับ
ครับ ขอกล้องนี้นะครับ 1 2 3 ลูกครับ 1 2 3